เริ่มลงมือแล้วครับ ช่างจอยครับ ชุดสวยๆ
นั่งกินบ้าง
ชุดเดรสลายดอกไม้ลายแต่งมันน่ะ งานหลายมื้อนี้ เต็ม อันนี้เป็น
ลูกไม้
ลูกไม้แต่งมันครับ ลูกไม้แต่งชุดเดรส
ลูกไม้
มีหลายสี นี่แหละครับ ช่างเย็บเฮาคือเก่านี่แหละครับ จ่มอยู่หมดมื้อนะผู้เดียวนะครับ สามารถเข้าไปติดตามได้นะครับ นี่อยู่แอปพลิเคชัน IG Instagram 2CU 2CU พิมพ์เลข 2 แล้วก็ SEEYOU นะครับ Instagram เขาสิไลฟ์ขายผ้าแฟชั่น ช่างเย็บแถวนี้ก็มีสามคนนะครับ
ทั้งหมดเพื่อนของเรามาจาก
เฮ็ดยากอยู่เด้ครับ เพื่อสิได้แต่ละขั้นตอน เพื่อสิออกมาเป็นชุด เดี๋ยวเฮาแล้วชุดนี้ถ่ายให้เบิ่งอีก แล้วชุดนี้จะถ่ายให้เบิ่ง หน้าดำคล้ำเครียดนะครับ เย็บผ้าแฟชั่น อันนี้เย็บส่วนใดมันครับเนี่ย
ส่วนหน้า
เย็บส่วนหน้ามันครับ
พับกระดาษต่อนะ
เดี๋ยวแล้วเป็นชุดแล้วสิมาลงช่อง YouTube ให้มึงครับ
แมงระงำ official นะทุกคน
ฝากกดติดตามด้วยครับ ช่องแมงระงำ official แมงระงำ official
ชุดแรก
เป็นภาษาไทยนะครับเนาะ อันนี้เย็บอยู่แถว บางกรวยนะครับนี่
มอเอ็งมอแม
ซอยวัดศรีประวัติ
FOE
ถนนกาญจนาภิเษกซอยวัดศรีประวัตินี่ครับหมู่บ้านสวัสดีวิว
แมงระงำ official
จุดแล้วค่ะ
นี่ชุดเลี้ยวแล้วก็มีครับ เป็นลักษณะนี้ครับ เนี่ยเสร็จเรียบร้อย รอทรงครับรอทรงกองนี้ ถุงนี้ว่าท่านได้เงียบ เงียบอยู่หมู่บ้านนี่แหละครับ บ่รบกวนคน คนเขาเจ้าเฮ็ดงานหมดแถวนี้เขาเจ้าบ่ค่อยอยู่บ้านครับเสียงจักรก็สิบ่รบกวนเขาเจ้าดอก ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวมาลงคลิปให้เบิ่งใหม่นะครับเนาะฝากกดติดตามด้วยครับฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องแมงระงำ Official ครับ แมงระงำ Official เป็นภาษาไทยนะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ